นี่จูนฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ ตอนนี้ก็เดิมๆได้ร้อยยี่สิบห้าหลังจูนจะได้ประมาณร้อยเจ็ดสิบนะครับเดี๋ยว test ให้ดูอีกหนึ่งครั้ง สเต็ปไม่มีควันนะครับคันเร่งไวๆมันๆขับสนุก ลูกค้ามีถ้อยเสียกวยๆมาก็จะแสบๆหูนิดนึง อันนี้ก็ จุดแรงนะครับไร้ควัน นะครับ ลูกค้ามาล้าง ไอ ดี ยู ดี จี อาร์ อ่า remap เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ หลังจูนเสร็จแล้วก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าๆอาจจะน้อยกว่ารอบนี้เพราะว่ามันเครื่องมันเย็น เครื่องมันเย็นมันจะได้แรงม้าดีกว่ากันหน่อยนะครับ ใจก็ติดต่อได้ที่สามสี่ เรสซิ่งช็อปครับ